อยากจะบอกอย่างนี้นิดนึงกรณีของคางคกคางคกวันนี้นะฮะไปไม่เป็นค่ะ แล้วฉันบอกว่าดูสีหน้านะดิฉันไม่ได้หมอดูนะไม่ใช่สินแสแต่หน้ามึงหมองมาก หน้ามึงไม่มีราศีเลยค่ะมีแต่ราคี วันนี้ยังพูดถึงเรื่องทักษิณยังยังวันนี้ยังพูดว่าทักษิณนู่นนี่นั่นทั้งๆที่จริงๆแล้วคนที่ป่วนบ้านป่วนเมืองในวันนี้คือมึงค่ะเขาอยู่ในที่ของเขานายกก็อยู่ในสภา ทักษิณในตอนนี้นะคะก็ไม่ได้ออกมาปั่นป่วนอะไรที่ปั่นป่วนคือพวกของมึงใช่หรือไม่แปดนี้ ถามพี่น้องเลยค่ะ เห็นด้วยไหมคะกับการที่จะมีการชุมนุมเพื่อไล่นายกรัฐมนตรีจากนั้นเนี่ยนะคะพอเห็นท่าว่าคนไม่เอาด้วยเพราะคนมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค้นส่วนตัวคือพวกมึงแค้นฝังหุ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นม็อบปกป้องอธิปไตยปกป้องอธิปไตยอะไรคะเขายังไม่ได้ยกลบกันเลยกับไอ้ควาย ขั้นตอนนี้ก็คือมันเป็นสงครามดิฉันบอกว่านี่คือสงครามโซเชียลนะคะ ซึ่งมึงก็เอาเรื่องสงครามโซเชียลเนี่ยนะไปพูดเอาไปอภิปรายนู่นนี่นั่นในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าทำไมต้องไปก่อม็อบที่ตรงอนุสาวรีย์ นะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยนะคะตรงนั้นเป็นวงเวียนที่เป็นศูนย์กลางของการที่คนเขาไปใช้ก็คือ อย่างคนที่เข้ามาทำงานเนี่ย จะต้องไปต่อรถจะต้องไปอะไรกันอยู่ตรงนั้น คนที่บ้านอยู่ชานเมืองอยู่รังสิตอยู่อยู่ ปทุมนะคะบางบัวทองนนทบุรีอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะไปต่อรถกันตรงนั้นแล้วพวกมึงไปตั้งม็อบอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดความลำบากขนาดไหนในขณะเดียวกันตรงอนุสาวรีย์ชัยก็มีโรงพยาบาลราชวิถี มีโรงพยาบาลเด็กนะคะมี สถาบันมหิดล มีสถาบันผิวหนังนะคะเลยไปหน่อยก็มีพระมงกุฎเกล้า แล้วก็เลยไปอีกนะคะก็มีทั้งรามาธิบดีแล้วก็ยังมีนะคะวชิระพยาบาลโรงพยาบาลอีก ซึ่งแม้ว่าไม่ได้อยู่ในบริเวณบริเวณนั้นแต่เส้นทางเนี่ยมันถึงกันหมด มึงนึกได้ยังไง ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตรงนั้นนะคะยังไม่เท่าความแค้นที่มึงมีต่อทักษิณเหรอ มึงคิดไม่ออกเลยครับว่าถ้าสมมุติว่ามีใครเกิดเป็นอะไรปัจจุบันทันด่วนขึ้นมาแล้วจะต้องส่งโรงพยาบาลแล้วม็อบมึงไปเกะกะอะ มึงคิดกันบ้างไหมฮะ ไปชุมนุมตรงนั้นทำไมฮะ แล้วถ้ามึงบอกว่าการชุมนุมของมึงครั้งนี้คือชุมนุมเพื่อปกป้องอธิปไตยมึงทำไมไม่ไปชายแดน มึงไปเรียงเป็นแถวเลยนะฮะมึงไปเรียงเป็นแถวเป็นกำแพงมนุษย์เลย ปกป้องอธิปไตยชาติต้องไปตรงนั้นค่ะไม่ใช่มาอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นะฮะ ผลงานของพวกมึงเนี่ย มันมีให้เห็นมาตั้งแต่สี่เก้าแล้วมาห้าเจ็ดอีกมาจนถึงตอนเนี้ย นะฮะมึงจะเอาโล่กันหรือไง นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะมีคนไทยหัวใจเขมร ที่คดีต่างๆเนี่ยนะคะมันลนก้น แล้ววิธีที่เขาเนี่ยนะจะสามารถยื้อหรือแม้กระทั่งเปลี่ยน คดีของตัวเองเนี่ยนะคะให้มันเป็นคุณกับตัวเองมีทางเดียวคือต้องล้มรัฐบาลและให้นายกลาออก การเปลี่ยนนะคะตัวนายกรัฐมนตรีนั้นดิฉันบอกว่าได้ยินกันมานานแล้ว คนที่ถูกวางว่าจะต้องเป็นนายกเนี่ยนะมันถึงกับใช้วิธีที่ว่า ไปหลอกพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเอาไว้ นะคะว่าอย่าร่วมกับเราอย่าร่วมกับรัฐบาล เพราะถึงเวลาโหวตก็คืออย่าร่วมกับรัฐบาลเพื่อนะกดดันให้นายกลาออก พอนายกลาออกแล้วก็จะมีการเลือกนายกใหม่ เดี๋ยวฉันจะเสนอชื่อเธอและให้คนของฉันเนี่ยนะฮะโหวตให้เธอเป็นนายก ซึ่งพรรคนั้นก็เสียรู้ไปทีนึงนะแต่ตอนหลังไม่รู้คิดยังไงก็มาเปลี่ยน สุดท้ายเนี่ยนะดีแล้วที่เปลี่ยนเพราะอะไร เบื้องลึกก็คือไปหลอกให้เขาเนี่ยนะฮะไม่สนับสนุนรัฐบาล เพื่อที่จะ เปิดโอกาสนะฮะในการที่จะทำให้นายกเนี่ยต้องลาออก จริงๆแล้วก็คือในที่สุดมันก็จะเสนอชื่อคนของมันนั่นแหละค่ะ มันจะเสนอชื่อหมูหมากาไก่เหรอคะมันก็เสนอชื่อหนูสิ แล้วก็หักหลังคนอื่น เพราะมีเพียงคนเดียวที่จะสามารถช่วยคดีกันได้ก็ต้องเอาพวกตัวเองเข้าไปมีอำนาจ สมการพวกนี้มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยค่ะ นะคะนี่คือฉันบอกว่าการที่คนไทยหัวใจเขมรนะคะพูดเขมรได้แถมสนิทกับผู้นำเขมร แล้วก็มีสวเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะมันมีเพียงคนเดียวและนั่นคือตัวการทั้งหมดของเรื่องทั้งหมด นะคะที่จะกลบและยื้อคดีของตัวเองมีทางเดียวคือล้มรัฐบาลและทำให้นายกลาออกฉันฉันถามว่าไม่ชั่วจริงทำไม่ได้และถามพี่น้องทุกคนในนี้และถามท่านผู้ชมที่อยู่ทาง YouTube ว่า รู้ไหมคะว่ามันเป็นใคร นะคะ อ่าก็วันนี้ก็คือเรื่องที่เอามาพูดคุยกันนะคะแต่อยากจะบอกอย่างนี้นิดนึงกรณีของคังคกคังคกวันนี้นะคะไปไม่เป็นค่ะ แล้วฉันบอกว่าดูสีหน้านะดิฉันไม่ได้หมอดูนะไม่ใช่สินแสแต่หน้ามึงหมองมาก หน้ามึงไม่มีราศีเลยค่ะมีแต่ราคี วันนี้ยังพูดถึงเรื่องทักษิณยังยังวันนี้ยังพูดว่าทักษิณนู่นนี่นั่นทั้งๆที่จริงๆแล้วคนที่ป่วนบ้านป่วนเมืองในวันนี้คือมึงค่ะเขาอยู่ในที่ของเขานายกก็อยู่ในสภา ทักษิณในตอนนี้นะคะก็ไม่ได้ออกมาปั่นป่วนอะไรที่ปั่นป่วนคือพวกของมึงใช่หรือไม่ แล้วใช้คำว่ารัฐมนตรีเงาตัวใหญ่สั่งสกัดพลังปกป้องอธิปไตย โง่บัดซบที่สุดเนี่ยมึงล่ะค่ะดิฉันถามว่าทำไมต้องไปปกป้องมึงมึงมากันวันละเป็นหมื่นก่อนค่ะ ตอนนี้นะฮะหน่วยงานความมั่นคงตำรวจเขาก็ประเมินไว้แค่สามพัน ในวันธรรมดาเนี่ยนะฮะดิฉันบอกว่า มันจะมามากขนาดนั้นได้ยังไงเสาร์อาทิตย์ใช่คนมันไม่ได้ทำงานแต่วันธรรมดาเนี่ยมึงจะเติมคนยังไงเพราะฉะนั้นให้สังเกตตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่อน้ำเลี้ยงมันมาจากแถวบุรีรัมย์ นะคะ ก็ให้จำไว้เลยค่ะว่ามันเติมคนไม่ยากค่ะ พวกนี้มันเคยทำได้มาแล้วและจะบอกเลยนะคะว่าคนอย่างคางคกเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมาหากิน ตั้งแต่เป็นนักศึกษาแล้วมันก็เที่ยววิ่งหาคนเข้ามาชุมนุมมันทำม็อบมาตั้งแต่มันเนี่ยนะคะยังเรียนไม่จบเลย แล้วมันมีอาชีพอะไรบ้างคะ ตั้งแต่มันเป็นตัวเป็นตนมาตั้งแต่เรียนจบมานะคะก็ไปอยู่กับจำลองไปทำไปทำงานอยู่กับจำลอง หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มานำม็อบตลอดไม่ได้ทำมาหากินอะไร แล้วก็แสดงความดีใจกับมึงด้วยนะคะ ถ้าเงินบริจาคมากขนาดนั้นนะคะเมียสามลูกห้าหรือเมียห้าลูกสามของมึงเนี่ยนะก็คงจะมีเงินเงินไปซื้อนมให้ลูกกินแล้วนะคะ แต่ประเทศไทยจะเป็นยังไงมึงไม่ได้สนใจได้ถามว่าตกลงเนี่ยนะมึงรักชาติหรือมึงรักตัวเองความเห็นแก่ตัวของมึงเนี่ย นะทำชาติพังมาเท่าไหร่แล้ว ก่อนหน้านั้นมึงไม่ได้มาไล่นายกนะแต่มึงก็พาม็อบออกไป แล้วม็อบคนเสื้อแดงตอนนั้นเขาออกไปเพราะเขาศรัทธามึง นะคะมาวันนี้พยายามจะดึงเสื้อแดงเนี่ยกลับไปร่วมม็อบด้วยซึ่งดิฉันบอกว่าเสื้อแดงหลายคนเนี่ยเขาไม่เอามึงแล้ว ถึงเขาจะต่อสู้นะคะในทางแนวทางของเขายังไงก็แล้วแต่แต่เขาไม่ตามมึงหรอก เพราะมึงตระบัดสัตว์ตั้งแต่มึงออกจากคุกแล้วค่ะไอ้ควาย นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะการยุบสภา แล้วมีคนบอกว่าพรรคประชาชนจะได้คะแนนเยอะ แล้วการที่มีคนพูดถึงว่าถ้า ทุกวันเนี่ยนะคะที่รัฐบาลเนี่ยไม่ยอมยุบสภาเพราะกลัวว่า พรรคประชาชนเนี่ยนะเลือกตั้งมาจะได้จะชนะ บอกอย่างนี้ค่ะ บางคนเนี่ยนะบอกว่าถ้ายุบสภาเนี่ยพรรคประชาชนจะได้สสเกินสองร้อยห้าสิบ แสดงว่ายังไม่เข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมการเลือกตั้งของคนไทย ลองย้อนกลับไปดูค่ะตอนที่พรรคไทยรักไทยได้สสสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเมื่อปีสี่แปดเนี่ยเป็นเพราะอะไร เพราะผลงานของนายกทักษิณและประชาชนชื่นชอบ ซึ่งในช่วงที่เป็นรัฐบาลปีสี่สี่ถึงสี่แปดเนี่ยพรรคการเมืองที่อ่อนแอนะคะคือพรรคการเมืองอ่อนแอหมด ทุกพรรคแล้วก็มีหลายพรรคที่ยุบตัวเองแล้วก็มารวมอยู่กับพรรคไทยรักไทยอย่างที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็น พรรคของพลเอกชวลิตหรือของใครแม้กระทั่งพรรคของ นะฮะอนุทิสมศักดิ์เทพสุทินพวกนี้นะฮะ ทีนี้ตอนนั้นก็เหลือพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวที่ยืนโซ้ยอยู่กับพรรคไทยรักไทย แต่ก็ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยนะคะ คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่เคยชนะการเลือกตั้งเวลาที่ลงเลือกตั้งแข่งกับพรรคเพื่อไทยเลย นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าในการเลือกตั้งปีหกสองและปีหกหกเนี่ย ไม่มีพรรคไหนได้สสถึงถึงหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วปีหกสองเพื่อไทยได้นะหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคน ปีหกหกพรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนและการเลือกตั้งท้องถิ่นพรรคประชาชนไม่ได้เลย นะก็คือได้มาที่เดียวก็คือที่ลำพูนแล้วจะไปทำอะไรได้ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะคนไทยจริงๆที่เขาอยู่ตามต่างจังหวัดหรือคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย นะคะไม่ได้เลือกพรรคการเมืองเพราะกระแส ยกเว้นคนรุ่นใหม่ที่เล่นโซเชียลกันเยอะๆเนี่ยนะก็ยังมีกระแสอยู่ แต่คนเหล่านี้ก็ไม่ได้มีจำนวนมากพอที่จะไปเติม จนกระทั่งพรรค ประชาชนเนี่ยที่เขาคุยว่าเขาจะได้เขาจะทำให้ได้นะฮะเขาจะเป็นแลนสไลด์นู่นนี่นั่นดิฉันบอกว่าเอาอะไรมาแลนสไลด์ นะคะเพราะฉะนั้นตัวแปรวันนี้นะดิฉันบอกว่า ระบบ นะไม่ว่าจะเป็นระบบบ้านใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ระบบบ้านใหญ่ไม่ดียังไงคะ กว่าจะมาเป็นบ้านใหญ่ไม่ได้ง่ายๆ นะบ้านใหญ่นั่นแหละนะเป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่าเขายิ่งต้องรักษารักษาชื่อเสียงและผลงานเขาไว้มากกว่าพวกบ้านเล็กบ้านน้อยกระปิ๊บกระป๊อยพวกนี้ นะฮะพวกนี้ไม่ได้มี พื้นฐานหรือ ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่ต้องมารักษาคำมั่นสัญญาเท่ากับบ้านใหญ่ ดิฉันบอกเลยนะครับบอกว่าการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบถ้าไม่มีประเด็นนี้ขึ้นมาเสียดายมากๆพรรคเพื่อไทยไม่มีคู่แข่งเลยนะคะแต่เผอิญมันมีประเด็นของฮุนเซนขึ้นมา ดังนั้นดิฉันบอกว่าขอขอเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลและนายก ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะดิฉันเชื่อว่ามันจะต้องผ่าน แต่จะผ่านกันแบบสาหัสสากรรจ์ขนาดไหนเราก็ต้องช่วยกันค่ะ